ครับตอนนี้เราไปอยู่กับ realme 7 Pro นะครับ รุ่นธรรมดายังไม่มานะครับ ก็พูดเลยว่านี่คือมือถืออีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจในปีนี้นะครับ กับหน้าจอขนาด หกจุดสี่ นิ้วนะครับ เป็นแบบตัว dot display ที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นกล้องหน้านะครับ ความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็หน้าจอใหญ่ใช้ได้ การทำงานลื่นไหลดีนะครับ แล้วก็ยังมีวันตัวของ Realme ยู ไอ พร้อมกับ Android สิบ มาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับสเปคนะครับ เบื้องต้นของมือถือตัวนี้ในการสัมผัสแรกก็ถือว่าค่อนข้างตอบสนองได้ตอบสนองได้รวดเร็วดีใช้ได้นะครับ ตัวนี้มีกลุ่มพลังคือ Qualcomm Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี นะครับ มาพร้อมกับ แรม แปด กิก ความจำในตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เพิ่มความจำได้นะครับผ่าน micro เอส ดี แล้วก็รองรับ Dual SIM ด้วยนะครับ ตัวเครื่องจะค่อนข้าง sleek และดูสวยงามมากๆนะครับ อย่างที่ผมได้ insert ไปนะครับ แล้วก็มีให้เลือกสองสีนะครับ ก็คือ Mirror Silver สีนี้นะครับ ก็จะดูด้านหลังเป็นอย่างนี้ กับอีกสีหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Mirror Blue นะครับ ซึ่งสีมันจะดูเข้มกว่านะครับ นั่นก็คือสีของเครื่องนี้นั่นเองครับ เนี่ยสี Mirror Blue จะเป็นแบบนี้นะฮะช่องเสียบของมันนะครับ เป็นแบบ ยู เอส บี Type C มีช่องเสียบหูฟังมาให้นะครับ ก็ถือว่าลงตัวดีใช้ได้ พร้อมกับกล้องด้านหลังนะครับ สี่ตัวมาให้ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ก็ถือว่าการตอบสนองค่อนข้างดี แล้วก็กล้องบอกว่าเป็นเจนใหม่แล้วนะครับสำหรับตัวของกล้องหลังนะครับ แล้วก็มีฟีเจอร์เยอะมากนะครับ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบ เอ ไอ ตัวของปรับโทนสีนะครับ เนี่ยปรับได้นะครับ แล้วก็จะมีโหมดของกล้องตัวที่เป็นกล้องปกตินะครับ ซูมแล้วก็คมชัดอยู่ มี portrait มี หกสิบสี่ ล้าน แล้วก็มีโหมดต่างๆมาให้เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีระบบป้องกันภาพสั่นไหวทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังด้วยนะครับ เนี่ยครับ ก็คือถ้าเป็นวิดีโอนะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่เป็นละลายหลังอยู่ข้างบนนะครับ เนี่ยครับก็คือมือถือเบื้องต้นของ realme เจ็ด Pro นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกับ Operator เหมือนอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ส่วนโปรโมชั่นนั้นก็ตามที่ insert นะครับ ก็ถ้าเป็นทางออนไลน์นะครับ ก็จะลุ้นหูฟัง Marshall แล้วก็ประกัน ส่วนถ้าเป็นช่องทางอื่นนะครับ ก็จะมีกระเป๋าแล้วก็ประกันมาให้นะครับ ก็ขอจบการสัมผัสแรกแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ